สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ love love ฝาก love ด้วยนะคะ เรามาชมวิวสวยๆ ไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะคะ สรัญญา เดี๋ยวสรัญญาจะพาไปชมรอบๆนะคะ รอบๆ ตรงนี้นะคะที่เคยมานะคะ เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวเราไปชมกัน สรัญญาทำทางเองนะคะ ทางของสรัญญาเอง ทางของสรัญญาเอง เดี๋ยวเราไป มีด้านหน้าก็ต้องมีด้านหลังนะคะ มีด้านหน้าก็ต้องมีด้านหลัง จะสวยทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ อุ้ย เดินจะลง นี่นะคะ เดินตามรอยฝันนะคะ เดินตามความฝันของตัวเองนะคะ เดี๋ยวฝันเราก็จะเป็นจริง ขอให้เราอย่าทอดทิ้งความหวังความฝันของเรา วันนี้สรัญญาทำทางมาแค่นี้ก่อน นี่นะคะ ลึกมาก เดี๋ยว <laughs> นี่ ตะวันก็จะตกลับฟ้าไปแล้ว ใครที่มาไม่ทันก็ย้อนหลังให้สรัญญานะคะ ฝากกดเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ที่นี่ Luleå Sweden เหมือนอย่างที่เคยนะคะ เหมือนอย่างที่เคย เหมือนอย่างที่เคย หิมะเยอะมาก เมืองหิมะ ใครชอบเมืองหิมะก็ชมที่นี่นะคะ หิมะ ไลฟ์สดสรัญญาก็มาทันตะวัน ตกลับฟ้าพอดีนะคะ ที่นี่ Luleå สวีเดน ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกท่านทุกกำลังใจ ฝากกดเป็นกำลังใจด้วยค่ะ แล้วเราจะทำความฝันของเราให้เป็นจริงนะคะ 4,000 ชั่วโมงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม <laughs> อาทิตย์หน้าก็จะมีอะไรใหม่ๆนะคะ มาเข้ามานะคะ ความฝันของสรัญญา ก็เกือบจะเป็นจริงแล้วค่ะ ทุกอย่างเลยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่มีให้มานะคะ ขอบพระคุณอย่างสูง บายบายนะคะ แม่น้ำ แล้วก็ป่าภูเขา แล้ววันหน้าจะกลับมาใหม่ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวสรัญญาจะพาเดิน พาชม ทำทางนะคะ ทำทางทำตามฝันของตัวเองค่ะ เออ อันนี้ก็รอยสัตว์เขาก็มานะคะ โอ้ย นกน้อย Hej gumman. เจี๊ยบเจี๊ยบ Blåmes har kom också med. Hej gumman. โอ้ มีนกน้อยตามมาด้วยนะคะ โน่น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  เดี๋ยว โน่นโน่นโน่น เห็นไหมคะ เห็นนกน้อยไหม ตัวเขาจะเล็กมากนะคะ อุ้ย เดี๋ยวสรัญญาขอ ที่นี่ Luleå สิ ว้าว นะคะ คนที่ชอบ สรัญญาชอบ ครึ่งขาครึ่งหัวเข่าเลยนะคะ โอ้โห จะเยอะมาก ชอบสิ่งไหนก็ทำสิ่งนั้นนะคะ ทุกท่านค่ะ อย่ากดดันตัวเองนะคะ อย่ากดดันตัวเอง ทำแล้วมีความสุขก็ทำไปนะคะ ชีวิตเรามันยืนยาวนะคะ ใครบอกชีวิตมันสั้น ชีวิตไม่สั้นนะคะ ชีวิตเราจะยืนยาว <laughs> เดินตามความฝัน เดินตามความฝันของเรา เราจะไปให้ถึงฝัน โอ้ย ล้ม เอ้ย มันลึกมาก ล้ม ล้ม ที่นี่ Luleå Sweden ฝากกดแชร์กดไลค์กดเป็นกำลังใจให้สรัญญาด้วยค่ะ ว้าว ดู หิมะเกาะต้นไม้นะคะ ครึ่งขาวครึ่งหนึ่ง จะตัดต่อไม่เก่งนะคะ แต่ก็ รีวิวโอเคอยู่นะคะ <laughs> ทำทางมาแล้วนะคะ ทำทางให้ตัว ทางสรัญญานะคะ ไม่ใช่สัตว์ป่าที่ไหน อุ้ยแป๊บนึง เอ้ยแกเมียแขนอยู่ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ขอเวลา10 นาทีนะคะ5 นาทีมันน้อย หมายถึงว่า ก็ยังเห็นอะไรไม่หมดเลยนะคะ แต่ก็ กดติดตาม วิดีโอคลิปสั้นๆของสรัญญา สรัญญาทำทางมาแล้วนะคะ ใคร ชอบแบบนี้ก็ตามมานะคะโอ้โห ใครชอบแบบนี้ก็ตามมานะคะ ตะวัน เขาว่าจะตกดินแล้วทำไม เขาก็ยังอยู่นะคะ เขาก็ยังอยู่ ว้าย ว้าย อุ้ย มีเพื่อนบ้านมาแล้วสรัญญาต้องขอตัวออกแล้วนะคะ โอ้ย นั่งอยู่ตรงนี้ก่อน เมีย ที่นี่ Luleå, Sweden. Hej. Titta på solen och ner. Nedgång. Solen.
Ja, filma solen.